โอเค เดี๋ยวไปถึงเรื่องคอนเทนต์ของเรานะคะ คอนเทนต์ของเราวันนี้จะมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือเราจะมาลองคิดวิเคราะห์ดูว่ารีวิวคืออะไรและมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ปกติถ้าพูดถึงรีวิวจิ๊บกับน้องมะพร้าวคิดว่ามันมีองค์ประกอบอะไร
เอ่อ รีวิวก็คือเหมือนต้อง ต้องเล่าคร่าว ๆ ก่อนว่าเนื้อหา มิ เนื้อหาของสิ่งที่รีวิวมีอะไร ใช่
อืม ใช่ไหมอ่ะ
แบบว่าคุณลักษณะอะค่ะ ใช้คำว่า
อ่าโอเค แล้วน้องมะพร้าวคิดว่ารีวิวมีอะไรบ้างคะ
ผมว่ารีวิวน่าจะเหมือนเป็น เหมือนอธิบายว่าเราคิดยังไงกับ น กับสิ่งเนี้ยครับ หมายถึงว่าเล่าประมาณนี้ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญ ส่วนที่เหลือน่าจะแล้วแต่ว่าจะจัดวางยังไง
อืม
อืม
โอเค อ่ะ งั้นเราเราไปต่อใช่ Reader Persona ตัวเนี้ยมันจะเป็นเครื่องมือแบบที่แบบ อันนี้แบบนำภูมิใจนำเสนอมาก มันคือเครื่องมือทำให้เนื้อหาตรงใจกลุ่มเป้าหมาย คือก่อนที่เราจะเขียนเราจะต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มคนอ่านเราคือใครอย่างไรทำความเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานของการเขียนรีวิวหนังนะคะ ก็คือโครงสร้างว่าโดยทั่วไปรีวิวหนังจะมีอะไรบ้าง เวิร์กช็อปอันนี้จะเป็น bloggathon นะ คือเหมือนกับเป็นการเอ่อให้ทุกคนลองเขียนเนื้อหาของตัวเองออกมา ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็คือจบคอร์สเนี้ยทุกคนจะได้เขียนรีวิวหนังที่เป็นรีวิวของตัวเองนะคะ แล้วก็วิธีหาไอเดียไม่ให้ตัน อย่างเช่น ถ้าเป็นนักเขียนอะไรแบบนี้เราก็จะมีการไอเดียตันอะไรเงี้ยบ้าง เราคิดไม่ออกว่าเราจะเออแบบเขียนเรื่องอะไรดี อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเสริมนะคะ เล่าประสบการณ์การเข้าสู่วงการนักเขียนอาชีพ อันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าละเอียดเลยว่าเข้าสู่วงการได้ยังไง เราหารายได้ อันที่เจ็ดคือหารายได้จากงานเขียนได้ยังไง และอันที่แปดจะเป็นโบนัสเสริม ถ้าเกิดเวลาเหลือเราจะมาหา Reader Persona ของสื่อเจ้าต่างๆ ที่เป็นเจ้าใหญ่ๆ ในแบบตลาดกันนะคะ โอเค อ่ะ ตอนนี้ทุกคนมีแบบอะไรจะถามก่อนไหม ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ถ้าไม่มีก็บอกว่าไม่มีก็
เออยัง ยัง
ยังไม่มีครับ
ยัง
ยังไม่มีครับ
เออ โอเค ถ้าอย่างก็เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย